สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆตัดผ้าถุงทรงสอบแหวกหลังผืนนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเอวยางยืด เริ่มแรกเราจะแบ่งผ้า1ส่วนไว้ทำขอบแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำชิ้นหลังกันโดยสร้างตะเข็บกลางหลังนะคะ แล้วก็ วัดออกมา 25.5 เซนนะคะ ตีกรอบให้เขานะคะ เพื่อตะเข็บตามชอบนะคะ จากนั้นเราจะวัดจากด้านบนลงมา 20 เซนนะคะ ขีดเส้นเป็นเส้นสะโพกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตีสอบชาย ล่าง ด้านข้างเข้า 3 เซนนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงโค้งสะโพกเนี่ยวัดเข้าไป 1.5 เซนนะคะ ส่วนกลางหลังตรงนี้นะคะ เราจะวัดเข้ามา 1 เซน จากนั้นทั้ง2จุดนี้นะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งกึ่งกลางสร้างเกล็ด ชิ้นหลังนะคะ ความกว้าง 2.5 เซน ความยาว 14 เซน แบบในรูปนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตัดเชียนตะเข็บใหม่นะคะ ความกว้างตะเข็บนี้เราใช้ประมาณ 3 เซนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเย็บกลางหลังกัน ตรงนี้คือกลางหลังนะคะ เราก็ทำการเย็บ ให้ติดกัน จนสุดผ้าเลยนะคะ อันนี้เป็นการตัด ผ้าถุงทรงสอบแบบง่ายๆนะคะ ทรงสอบแหวกหลัง รอบเอวนี้เราจะทำเป็นยางยืดนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่เอว 29 จนนู่นแหละ 34 เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราเย็บชิ้นหลังติดกันแล้วเราก็จะเอาไปรีดนะคะ แล้วก็เราก็จะเอามาวางตัด ประกบกับชิ้นหน้าแบบนี้นะคะ พอเราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าข้างกันเลย อันนี้สะโพกสำเร็จแล้วจะอยู่ที่ 40 นิ้วนะคะ รอบเอวจะใส่ได้ตั้งแต่ 29 จน นู่นแหละนะคะ 34 คือสุดผ้านะคะ พอเราเย็บด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ เราจะวัดจากขอบด้านบนลงมาประมาณ 46 เซนนะคะ เพื่อที่เราจะย้ำตำแหน่งที่เราจะ ติดซิปกับ เปิดแหวกชายนะคะ ความสูงต่ำของการแหวกนี่ก็คือแล้วแต่ความชอบของลูกค้านะคะ จากนั้นเราก็จะเอางานไปรีด แบตะเข็บ ราคางานตัดผ้าถุงนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 200 ไปนู่นแหละนะคะ จนหลัก 600 700 800 อะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่ ฝีมือช่างนะคะ อยู่ที่ลูกค้านะคะ ว่าเขาพอใจ ที่จะทำแบบไหนตัดแบบไหนนะคะ ส่วนงานตัดที่ร้านก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เริ่มตั้งแต่ 200 นะคะ ก็คือตัดแบบง่ายๆ ก็คือ 200 ไปนู่นแหละนะคะ จน 400-500 บาทอยู่ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใส่ซับนะคะ แค่อัดผ้ากาว อยู่ที่แบบนะคะ อันนี้เราจะรีดชายไปเลยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไว้สอย จากนั้นเราก็จะมารีดขอบเอว ขอบเอวนี้เราก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดเลย
Girl, come cry to you. But I might peel you back until I find.
ขนาดของขอบเอวตรงนี้นะคะ เราก็ รีดพับแบบนี้ประมาณ 3.2 เซนนะคะ ใครจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ตามชอบ จากนั้นเราก็จะโค้ง3เส้นโดยรอบนะคะ ทั้งข้าง ทั้งตะเข็บหลัง ทั้งชายนะคะ
Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do.
อันนี้ก็เป็นการโค้งชายนะคะ
I could be a good girl, keep quiet for you.
จากนั้นนะคะใช้ชอล์กขีดขอบตำแหน่งที่เราจะเข้าขอบนะคะ เราต้องขีดให้เขาเห็นเส้นก่อนนะคะ
What I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
ตัดเจียนผ้าส่วนเกินทิ้งนะคะ
A hard pill to swallow. Poor baby.
เราจะเปิดตำแหน่งใส่ซิปนะคะ เปิดตำแหน่งที่เราใส่ซิป แล้วก็เปิดตำแหน่งแหวก ตรงด้านล่างนะคะ
Fun with you.
เนี่ยตรงตำแหน่งที่เราย้ำไว้เนี่ยเราก็จะเปิด
I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard
จากนั้นนะคะเราก็จะ ขึ้นเกล็ดทรง
Till I have a reason why I'd gone for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
เกล็ดหน้าเกล็ดหลังเอาเท่ากันก็ได้นะคะ เพราะอันนี้นะคะเกล็ดทรงไม่ได้สำคัญอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราใส่ยางนะคะ เราแค่จะขึ้นทรงเกล็ดให้มันดูเป็นรูปทรงของตัวกระโปรงนะคะ
Than I do.
อันนี้นะคะตรงนี้เราอยู่ที่34นิ้วนะคะ รอบเอว เราก็จะทำการ เข้าขอบ
Color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you.
เวลานุ่งมันก็จะไม่เรียบนะคะ ผ้าถุงที่มียางตรงขอบเอวมันก็จะดู เป็นก้นป่องๆนิดนึงนะคะมันจะไม่แนบลำตัว
You're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Pull
ขอบส่วนเกินก็ตัดทิ้งได้เลย
every reason why I'd going for the kill till you're left hollow.
เปลี่ยนตีนผีข้างเดียวใส่ซิปซ่อน
Swallow. Poor baby. Poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through.
Now I know what I gotta do. I could be
เรามาร์กตำแหน่งของขอบเอวไว้ด้วยนะคะไม่งั้นเราจะ เย็บอีกข้างหนึ่งไม่เท่ากันนะคะ
But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow.
วนหัว
Is that a hard pill to swallow? Put till I have a reason why I'm going for the kill till you're left hollow.
เปลี่ยนตีนผีธรรมดานะคะ จากนั้นเราก็จะ รูดซิปขึ้น เย็บยึดริม ซิปนะคะทั้งสองฝั่ง
Poor baby. Think I'll be a bad girl, have fun with you. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
กลับออกมานะคะจากนั้นเราจะมาติดยางตรงตะเข็บด้านข้างกันนะคะ ให้วัดออกนะคะความกว้าง รวมกันคือ10เซนนะคะก็คือ4นิ้วนะคะ ยางนี้เราตัดขนาด3นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการยึดเลย อีกข้างหนึ่งก็เท่ากันนะคะความกว้างคือ10เซน
Loves you better than I do. On second thought, don't tell me.
จากนั้นนะคะเราก็จะ ทับเส้นนะคะ เราจะทับตรงยางก่อนนะคะ ทับเย็บยึดตรงยางก่อน เวลานั้นจะได้เย็บง่าย
Know you're the culprit. I could be a sad girl, come cry to you. But I might peel you back
จากนั้นก็ทับเส้นโดยรอบ
and what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
เราย้ำนะคะว่าการใส่ยางแบบนี้นะคะ ทรงผ้าถุงจะไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ แต่ลูกค้าบางคนเขาก็ชอบที่จะใส่สบายนะคะ เขาก็เลือกที่จะใส่ยางตรงเอวนะคะ
Poor baby. Use everything I
เราจะวิ่งกลางตรงยางนะคะ
squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. I could be
ตรงแหวกหลังนะคะ เราจะหาเศษผ้ามาเย็บยึดนะคะ กันแหกเวลาใส่นะคะ ต้องวางให้พอดีแหวกนะคะ ไม่งั้นเวลานั้นจะทำให้นุ่งไม่สวยนะคะ มีปัญหาได้
Pill to swallow.
แล้วก็ระวังหนีบด้วยนะคะ เราต้องเย็บแค่พอประมาณ
Going for the kill till you're left hollow.
ทำเหมือนกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง
Poor baby, poor baby. Think I'll be a bad girl. Have fun.
ชายนี้เราจะสอยหรือจะเย็บก็ตามชอบนะคะ อันนี้เราก็จะไม่ได้สอยให้ดูนะคะ ทำให้ดูนิดนึง เราก็จะต้องสอยชายแล้วก็สอยตรงแบบด้านหลังด้วยนะคะ สอยก็ประมาณนี้นะคะ
Is that a hard pill to swallow?
เราก็ต้องสอยแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้หน้าตางานออกมาประมาณนี้นะคะ